เมื่อเทวดาจะต้องจุติคือตายจากสวรรค์เพื่อไปเกิดที่อื่น จะมีนิมิตบอกเหตุอะไรบ้าง มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน เทวดาที่อยู่บนสวรรค์ถึงแม้จะมีความสุขสบายเพียงไร แต่ถึงวันหนึ่งก็จะต้องจุติ ก่อนที่เทวดาจะจุติก็คือตายจะมีนิมิตบอกเหตุอยู่ 5 ประการคือ 1. ดอกไม้ที่เทพบุตรเทพธิดาประดับนั้นจะเหี่ยวแห้งลง 2. ภูษาทิพย์ที่เทพบุตรเทพธิดานุ่งห่มตามปกตินั้น สีสันที่เคยสดใสก็จะหม่นหมองลงเรื่อยๆ 3. หยาดเหงื่อใครจะไหลออกจากรักแร้ทั้งสองข้าง 4. ผิวพรรณจะเศร้าหมอง 5. เทวดาตนนั้นจะหมดความชื่นชมยินดีในทิพยอาสน์ของตน จุตินิมิตเหล่านี้จะปรากฏให้ตนเองตลอดจนเทวดาตนอื่นเห็นเป็นเวลา 7 วันในเทวโลก เมื่อครบกำหนดแล้วก็จะดับวูบไป ไปเกิดยังที่อื่น ตามกำลังบุญและบาปที่ได้สั่งสมไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์